ขอสอบถามความคิดเห็นสำหรับการสอบวันนี้ค่ะ รู้สึกยังไงคะ เอาไปสอบแล้วค่ะ บ๊ายบาย คลิปวันนี้นะคะ จะเป็นสัปดาห์แห่งการสอบ ซึ่งทุกคนดูมี passion ในการสอบมากหมดเลยนะคะ
ใช่
ดูค่ะ มีกำลังใจในการสอบกันทุกคนค่ะ ซึ่งเราก็มั่นใจว่าอาจจะทำได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้ว
ก็จะเป็น สี่สิบรอบ
ตอนนี้เป็นเวลาอีกหกนาทีเราจะทำการเข้าห้องสอบ
ค่ะ
เหมือนกัน
จริงเหรอ ข้อสอบทำไม่ได้เลยค่ะ
ฮะ
ใส่หัวใส่หัว ดีมากค่ะ
แล้วจำไหม
วิชาต่อไปของเราเป็นวิชาสังคมศึกษา พร้อมไหมทุกคน ไม่พร้อมกันเลย ซึ่งตากล้องพร้อมไหมเอ่ย
ไม่หรอ
ค่ะไปสอบวิชาต่อไป
ไปสอบแล้ว
นี่นะคะ สอบเสร็จสังคมแล้วเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย จะมาถามคนจะถามคนที่เพิ่งออก
ไม่ง่ายยาก
จากจากห้องสอบข้อสุดท้ายตอบอะไรคะแล้ว ไม่ง่ายเลยเหรอ
ไม่ง่าย
ง่ายนะ
เขาทำไม่ได้เปิดมาสี่ข้อแรกอะเขาทำไม่ได้
ทุกคนคะ
แล้วก็ blue ก็คือ true กับ false
นี่นะคะ สอบเสร็จหมดแล้วสำหรับวันนี้ทุกวิชา เราจะมาสอบถามความคิดเห็นของเพื่อนๆกันนะคะ ว่าความรู้สึกในการสอบวันนี้เป็นอย่างไรอันน้องคน
ถึงข้างในอ่ะคุณได้ยินหมดเลยอ่ะอะไร
สอบวันแรกรู้สึกยังไงคะเสร็จแล้ว เออ
ยากไม่ยากมากแค่สังคม
ถามค่ะ อะค่ะ เป็นรายการช่วงสอบถามนะคะเราจะมาสอบถามความคิดเห็นของน้อง เพื่อนๆของเรานี่แหละค่ะ ที่ สอบวันแรกเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างขอความคิดเห็นค่ะ
วันนี้เอ่อรู้สึกว่าชิ
ดังๆค่ะอีพวกนี้ดังเกิน
วันนี้รู้สึกว่าชิกาบัม
อ่าเขาสอบกันอยู่ค่ะหนู
มากค่ะ เอ่อ ขอโทษเอ่อคือวันนี้ค่อนข้างที่จะน้อยเลยอืม เพราะว่าคือชีวิตคนเราอะค่ะ
อะไรคะอยู่ที่ลิ้นหรือเปล่า
คือชีวิตคนเราเราอะไม่ได้เกิดมาเพื่อเพื่อที่จะตอบรับกับชีวิตของใครแสดงว่าวันนี้ทำไม่ค่อยได้
เอ้ยเบาๆทำไม่ค่อยได้ต่อไปเรามาที่น้องโบนัสกันดีกว่าค่ะ
อะไร
เราจะขอมาสอบถามน้องคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนที่สวยมากนะคะ ซึ่ง
รู้ตัว
ซึ่งเราจะเราอยากเราอยากรู้ความคิดเห็นของน้องโบนัสมากค่ะว่าสอบเสร็จวันแรกแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับข้อสอบวันนี้บ้างคะ
น้ำลายกันดิ
ขอโทษค่ะต่อมาที่น้องอิมิจีนะคะ ขอสอบถามความคิดเห็นสำหรับการสอบวันนี้ค่ะ รู้สึกยังไงคะเจอกันวันสอบวันที่สองเลยได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีวันที่สองนะคะ Day two ในการสอบวันนี้เป็นวันพฤหัสเราจะมีสอบทั้งหมดห้าวิชานั่นเองค่ะ เราไปดูกันนะคะว่า Daily Routine ในวันสอบของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ นี่นะคะเป็นเพื่อนๆที่แบบต่างมีความพร้อมที่จะสอบในวันนี้กันทั้งนั้นเลย
And there is infinite number ใช่ไหม There is infinite number to to system เอ๊ะ of
เกตายยัง
แป๊บนึง มีสามไปแล้วนะ
เรากำลังทวนหนังทวนหนังสือก่อนขึ้นสอบวิชาต่อไปนะคะ เนี่ย วิชาวิทยาศาสตร์กินข้าวเสร็จอร่อยฉ่ำกำลังเตรียมหนังสือค่ะไหนนะ
บารอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอาข่าวไม่เฉยๆค่ะ
ห้าห้า
เก๋คำคำปลอมดิคำปลอม
เดี๋ยวแค่อยากขำ
คำปลอมหน่อยคำปลอม
เก๋ลองแกล้งขำเดี๋ยวมันจะขำออกมาเองแกล้งขำแกล้งขำเฮ้อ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 ต่อไปเป็นวิชา Science นะคะ วิทยาศาสตร์ เอาไปสอบแล้วค่ะ บ๊ายบาย